พี่น้องต่อ ต่อครับต่อ <laughs> บ่เป็นแตนเนี่ยต่อยกเกียร์ ไปยัง
รถแห่นะ
ยาก
ไม่ยากหรอกมันมีปัญหา
นี่กด
ได้ปะ
ถอดมือ นี่ผาดขนมสายไฟติดดา
เลยก็
เฮ้ย ยัง
เยอะแล้ว เนี่ย
นี่
เยอะแล้ว
มันยกคาดมาแล้วบน ยังนะ
อืม
น่ากว่า
ยังใส่
นี่โอ้โห เอฟซีมัน
จ้ะ
เดี๋ยวก็รู้ คืออะไร ออกง่ายๆเนี่ยเวลาเขาแมงปวดเนี่ย ยกกระยกของมา
ใช่แล้ว
เคยยกเกียร์มายัง
ยังเลยครับ
ยังใช่ไหม
มันเป็นยังไงครับ
ไม่ไม่ถามดูเฉย ไม่จริง แบกปลอมเข้ามานะอะไรงงๆ
หืม
สิ่งแปลกปลอมเข้ามามันงงๆเลยวะ ไปถามดีกว่า เมียนเหรอวะตัวนั้นคือบ่เมียนตัวนี้มันเมียน โอ้กินแล้วเราเมา
เอาละ ได้ไหน เอาต่อน้ำหน่อยนะเจ้าก็ต่อ
ก็ตัวสั่นว่า
แล้วตัวสั่นหน่อยเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ ตัวนี้น่าเขาบ่
นะ
ตัวนี้แห้งเลย
โอ้ยฮ้อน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 
ห้องนี้เลย รับมือหมดเลย เอาพูดให้แน่
แรงดี เหลือเกิน
ได้
โอ้
โอ้เต็มเลยแล้วเกียร์พ่องเลยวะ พ่องขนาดวะ
เราทำเวลามาเลย นัดพอก่อนถึงพี่ก่อนเที่ยงมา
แล้วแต่
บนของฟ้าวทีหลังน่ะต้องรีบหรอก
มันรีบผม มันรีบตัวผมนี่นี่มันพักเครื่องเฉาหมดแล้วอยู่หลังรถเลย
โอ้พักมาด้วย ลงยัง
ยัง
เอาไปบ้านไหม
เอากลับบ้าน
โอ้นึกว่าเอามาส่งเขา
ไปไอ้ แม่ส่งไป แม่จะเอาไปส่งเขาตลาดนัด
โอ้ พอยังเอาอย่างรู้ป่ะ พอยัง
บ่โทรยางบ่เป็นหยังตัวนั้นมันยาว ไม่หรอวะ
ยกเกียร์มั่งหลังหน่อย ขาดมันลื่น เรียกว่าขาดลื่นขาดไม่ได้
ไปแล้วลูกปืนน่ะมีหมอนอบัน
ฮะ
ลูกปืน
ได้แล้วบ่ ปืนตัวนั้นแล้วตัวหนาใส่
แข็งมันใส่อีกแค่นึงก็แตกโคบเลย ยุงมันอีกเลย
เอามันดีนั่นแหละครับ
ฮะ
อันใดที่มันว่ามันอยู่ข้างในมันเปลี่ยนยากอะ
เออ
อันใดก็เปลี่ยน
ฟังเสียงไหม
เนี่ยครับ นั่นรวด มันได้เฮ็ดแล้ว
ขึ้น มันบ่แม่นเบรกที่คนอยู่ข้างนอก
เนี่ย
เข้าไป อยู่นี่
เดี๋ยวมันก็ ใช้งานตลอดครับ
ยางไปเบิดเนี่ยเขาใน อยู่สั่นอ่ะ เวีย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  วัดบึงระยะมัน แล้วพอเห็นรถมาเกือบสิบปีแล้วจำไม่ได้เทื่อว่าระยะมันเท่าไหร่ มันเจอหลายเจ้าบางเจ้ากับเฮ็ดมาใช้วินมา แต่สูสีกันแค่มิลหนึ่งกับศูนย์จุดห้า
ครับ
แล้วเขาจะหัวระยะที่แท้จริง เคยจดเลยนะสิบ่เคย มันสีมาเพี้ยนแค่นี้ล่ะ ศูนย์จุดห้าก็ มิลหนึ่ง เอาอะไร ทีเดียวจบเลยนะ หกหลายรอบ ก็ต้องเอาเลยเนาะ นะเขาไปเลยมันต้นหัว ก็ยังจอยสีนี่ที่โซน ตัวนี้บ่มีแห้งเบิดแล้ว
โอ้ยยางก็ที่ได้เปลี่ยนอีกแล้ว
เออ
ยางคือมือนี่ก็ทำมากข้าวเดียวเว้ย
มันถนนมันค่อนกรีดหลาย ค่อนกรีดดีกินอย่างดิ
คันมันเป็นไอ้ เอ็กซ์ ซี ดี ตัวเก่านะครับตัวแรกนะ
ใช่ไหม
อันนั้นมัน
จะทนไหวไหม
ทนกว่าครับหนากว่าเลยอันนี้ วิ่งร้อนๆนี่จอดปุ๊บเอามือค้ำดูนี่ ดำปุ๊บมือเลย
เนี่ย
นั่นเนี่ยมันออก
แสดงว่ายางมัน คุณภาพมันดีเนาะ
ถามว่ามันแตกยากไหมมันแตกยากอยู่แต่นายางมันไปไว
มันจะหมดไว
ใช่ครับ
ทำไปดูถนนเนาะก็ถนน
เร็วที่นี่ไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ ถ้าตูมตามขึ้นมาแพงกว่ายางเส้นหนึ่งอีก
ถึงเวลาเนี่ยต้องเปลี่ยน
นั่นเลย ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน
ใหม่
อืม
ลื่น โอเคไฟบินมาต้องให้ยัง ไฟเกียร์ต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะคือแดงๆนะเปลี่ยนหมดแล้ว
เรียนกันเลยไปหมดเลย
ต้องขัดแต่ขัดเปลี่ยนนะ เห็นไหมพวกอิซุที่ว่ามันโพสกันทำไมปลายเกียร์ปลายเกียร์สี่มันคด
ครับ
ลูกปืนตัวนี้แหละพอมันขัดปุ๊บมันจะตึ๊กเลยมันจะขัดแบบสะบัดตึ้งเลย
อืม
บางทีนี่ ขาดเลยนั่นนะตัวนั้นขาด
เนี่ย
อืม
มันมันจะเกี่ยวกับนั่นไหมเพราะว่าเวลาเข้าเกียร์หนึ่งผมน่ะมันจะตึ๊กก่อนจังหวะหนึ่ง
วัดให้ ตึ๊ก
เป็นเกียร์เดียว เฉพาะเกียร์หนึ่ง ถ้าเป็นช่วงมันลื่นๆนี่แหละแต่ช่วงแรกๆมาก็ไม่เป็น
พอมันยังไม่จับไงตึ๊กมันก็นี่ใช่ไหม อ๋อไปหน่อยคืน
ของมีอยู่นะครับเนาะ ของมีอยู่เนาะของปืนของอะไร
พี่ว่าจะตัวหนาใส่ใส่ได้ไหมน่าจะ ตัวหนา ถ้าบ่านี่มันได้ เป๊ะ
เอ้าของหาย
ได้รับใส่ ว่าของเปาอยู่
จังเด็ก
ว่าในเปา
เป่าอยู่
คิดอันหรือเปล่า
อืมอันมาจะคิดอัน ว่าคนคนออกได้มันหลายโพด ยังเป็นยัง
พยายามคุณออกเลย
เอาเอาตัวดูดก็ได้ป่ะ
นะ
ตัวดูด เบอร์ยี่สิบสี่นะ
ดู
เบอร์ยี่สิบสี่เลยนั่นนะ น่าจะบริดูด
ที่รอว่ะ
ที่รถนี่แหละ
ใหญ่ใหญ่มาทำอยู่นี่นานแล้วนี่ครับ
สองสามปีเหรอ ที่แรกพี่ว่าจะไม่ทำ เหนื่อย คุยกับเขาหลู่เรื่องแล้วก็เลยทำคือเก่า ที่แรกว่าจะเช่าที่เก็บ ของเก็บห้อยเก็บอะไรไปกันเยอะแยะ
ครับ
จนมีคนมาจีบจะซื้อห้อยแล้ว พูดไม่ขายหรอกว่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเปลี่ยนอยู่ร้านเลย
ซีมินน่ะ
ที่มินมา
มาทำรถคันเก่าอะ
ใช่ไหม ว่าจะเลิกว่าจะหยุดทำ
หยุดทั้งหมดเลยหรือว่าหยุดแค่รับอันนี้
หยุดเครียดตัวนี้
แค่ไม่ไม่รับทำเปลี่ยน
เออเนี่ยมันก็พอมีลูกค้ามาไง มากับวันที่ขนาดมา ย้ายตัวนี้มา ว่าจะมาเก็บยังมีลูกค้ามาทำ ก็เลยคุยกับเจ้าของอู่ก็ได้มันไม่ได้มีงานตลอดหรอกนะผมไม่ได้ มันไม่ได้มีหน้าร้านไงเราคือว่ารับแค่เฉพาะคนรู้จักหรือที่โทรมาเงี้ย แต่ถ้าว่ามันเราก็ส่ง อู่นอก
จะสั่งไปก็ต้องไปหาช่างเปลี่ยนที่เก่าผมว่ามาหาอย่างนี้มันก็จบทีเดียว
มาหาที่นี่ยกทีเดียวบางคนก็คิดอย่างนั้นแหละ
ครับ
บางคนก็ว่าอู้ในเฟซในอะไรผมก็ไม่อยากสั่งหรอกพี่ เรามีปัญหาปัญหาอะไรมามันยุ่งยาก สั่งเอาดีกว่ามาใส่ที่นี่ดีกว่ามีปัญหาก็มาที่นี่ เรามันยังมีตัวตนอยู่ไงใช่ปะล่ะ
ครับ
บางทีไปแบบอย่างนั้นมัน กลัวแบบบางคนก็กลัวเนาะ
หัวแล้วทุกวันนี้จักอายเป็นอายในโซเชียลนะ
โลกโซเชียล
คนเฒ่าคนแก่โดนเมื่อพวกเรียนเป็นใหม่
โดนหมดเลยใช่ไหม
ขนาดตอนลูกผมไม่หน่อยเมียผม สั่งของไม่บอก เขาจะขายไอ้เป๋ไฟฟ้าให้เก้าร้อยโอนเงินไปให้เขาก่อนจ่อย
อืมเรียบร้อย
เขาบล็อกทิ้งเลย
นี่เด้สามพันกว่าพี่ก็โดนไปเจ็ดพันอ่ะ แรกๆเนาะโอ้ ทุกวันนี้พอเลยครับ
โดนคือการต้องข่อยกับเจ็ดพันกว่ากัน
เมื่อก่อนมันไม่มี Shopee มันไม่มีไอเดี
จักรยานไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้มันยังอยากได้ไอกด Shopee เขารับคืนรับไอหมดทุกอย่างเนาะเก็บเงินถึงหน้าบ้านแต่ก่อนต้องโอนก่อน
ใช่ ใช่ทุกวันนี้เก็บเงินปลายทางนี่แหละมันก็ตัดปัญหาตรงนั้นไปได้
ใช่ แล้วที่นี่เดี๋ยวนี้มันก็มีให้เปิดดูได้ก่อนไม่เอาก็ส่งคืนได้ เมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้แล้ว
เป็นสนิมหรือมันอย่างไรครับ อืม แม่งเข้าไปวะ เอาลูกมาด้วยนี่สองคนวะ
ครับ ครับ พอดีวันหยุดจะพาไปหาญาติได้หน่อย
อืม โอ้เราไปอยู่ที่บ้านเมียเลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ เวลาของมดยังได้มา เอาของลงมาไหนถุง แล้วก็ขาย
แม่งบ่
แม่ง ก็ยังดินอยู่นั่งใน คุยก่อนเหรอ นี่เจอตรงนี้ นี่ ของสัตว์ เบานี่ไปเบาไป
ก็ต้องยี่สิบกว่า
แล้วคุณอยู่ใส่ไหนวะคุณไม่พลาด
หืม มันมีเด้
นี่ใช่
อืม
ต้องหายังห้องนี้หน่อย
มันมีกับคุณเนี่ยโหลดมาโคกอยู่นะ
ว่าแต่มันเครื่องถึงถือ
กันไกลกันไกล
เจระบีข้างหน่อย
ฮะ
เจระบี
สองศูนย์
สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกพัน โอ้พี่ในแบบว่าเขาย่างใส่งูเห็นว่ะ
เนี่ยเอา เอาเครื่องดื่มอะไรไหม
โอเค